สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี้นะครับคือขวดน้ำหยดนะครับ ใครมี กระถางพริก มะเขือ ผักกาด กวางตุ้งอะไรก็ตามนะครับ หรือจะเป็น ดอกไม้นะครับไม้ดอกไม้ประดับใช้ได้หมดนะครับวิธีทำก็ง่ายแสนง่ายท่านผู้ชมครับ แค่มีเศษผ้านะครับและก็ขวดใหญ่หน่อยนะครับ วิธีทำกันเลยนะครับ นี่ครับก็นำขวดนะครับขวดประมาณลิตรครึ่งนะครับแล้วก็เศษผ้านะครับเศษผ้าเป็นผ้าฝ้ายยิ่งดีนะครับ เป็นผ้าเป็นเชือกแบบนี้นะครับ เศษผ้านะครับแบบนี้นะครับ ก็วัดให้ได้ประมาณ2เท่าของ ขวดนะครับ2เท่ากว่าๆก็ยิ่งดีนะครับ ก็ใส่น้ำมาให้เต็มขวด ก็หย่อนเชือกลงไปเลยนะครับ ง่ายไหมล่ะครับ หย่อนลงไปเลยนะครับ น้ำหยด ลงนะครับ พอดีเลยนะครับท่านผู้ชมครับ สูตรนี้ใช้ได้ไม่ต่ำกว่า2วันนะครับ น้ำจะหยดได้ดีมากท่านผู้ชม แบบนี้เลยนะครับ เราตั้งนะครับถ้ากระถางไม่ใหญ่มากเราก็เห็นไหมครับ หยดสวยงามมากนะครับ ไม่หยดเร็วเกินไปไม่หยดช้าเกินไปครับ นะครับถ้า ผ้าของเราเป็นผ้าฝ้ายนะครับจะดีมากท่านผู้ชมครับ แล้วก็มีไม้นะครับแล้วก็มีเชือก มัดไว้ด้วยนะครับเพราะว่ากระถางไม่ใหญ่มาก แล้วก็กันลมนะครับลมพัดนะครับเวลาน้ำ หมดลงนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะมีความเบานะครับเราก็ต้องมัดไว้ ง่ายครับท่านผู้ชมครับทุกคนทำได้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับถ้าหากเราไปไหนมาไหนนะครับเราก็ต้องทำสูตรนี้นะครับ จะดีมากนะครับขวดก็เยอะแยะท่านผู้ชมครับเราก็ต้องหาทำกันได้ครับ วันนี้นะครับนำคลิปดีๆมานะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับถ้ามีประโยชน์นะครับก็ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ